ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนเรามีวิกฤตชีวิตทั้งนั้น แต่คนเรานี่ จะผ่านวิกฤตชีวิตได้ก็ต้องมีข้อคิดประจำตัว เรียกว่าข้อคิดในการแก้วิกฤตชีวิต คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาคิดอย่างไร ที่เขาสามารถแก้วิกฤตชีวิตได้ อาตมาภาพว่าเขาคิดอย่างนี้ กลัวความยากจน กลัวคนดูแคลน กลัวแฟนดูถูก กลัวลูกหลานลำบาก กลัวไม่มีเงินบริจาคในการทำบุญทำกุศล กลัวว่าแก่เฒ่าแล้วไม่มีเงินรักษาพยาบาลตน กลัวว่าตายแล้วคนข้างหลังไม่มีสตังค์ในการจัดงาน กลัวถึงมรณกาลแล้วไม่ได้ไปสู่สวรรค์ กลัวว่าไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในอนาคต ความกลัวเหล่านี้ จะเป็นเครื่องค้ำจุนและค้ำยันชีวิต กลัวความยากจน ถ้าจน และกลัวความจนอันเป็นความลำบาก จะมีความขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ แต่ถ้ารวยอยู่แล้ว หรือเกิดมา พอมี จนถึงมั่งมี กลัวความยากจนก็ต้องมีความขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ นี่เรียกว่ากลัวความยากจนกลัวคนดูแคลน ถ้าเราตกต่ำไม่มีใครรัก ตายชักไม่มีใครสงสาร การกลัวคนดูแคลนนี้จะทำให้เรา มีความขยันอดทนประหยัดซื่อสัตย์พัฒนาฝีมือ กลัวแฟนดูถูก คำว่ากลัวแฟนดูถูกนี้ มี สองลักษณะด้วยกัน แต่การกลัวแฟนดูถูกนี้จะเป็นพลัง ในการแก้วิกฤตชีวิต การกลัวแฟนดูถูก จะมีผลอย่างไรต่อการแก้วิกฤตชีวิตนั้น พรุ่งนี้ จะมาคุยให้ฟัง ขออำนวยพร ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าวแล้วว่าการแก้วิกฤตชีวิต คือคน เราเกิดมาเนี่ย จะไม่ให้เกิดวิกฤตชีวิตได้ต้องมีข้อคิด คือกลัวความยากจน กลัวคนดูแคลน ได้ทิ้งค้างเอาไว้ว่ากลัวแฟนดูถูก ทั้งผู้หญิงผู้ชายเราเกิดมานี่ก็ต้องมี ผู้หญิงก็ต้องมีคนจีบ บางทีเราก็ไปจีบเขาผู้ชายก็ไปจีบเขาหรือมีผู้หญิงมาชอบ ขอให้จำไว้ว่า เมื่อมีใครมารักมาชอบเราแล้ว จะต้องพัฒนาตนเองครทยานสู่ที่สูงให้ได้ ยามใดที่เราตกต่ำ ค่านิยมในคนที่รักเรา หรือคนที่เราไปจีบนั้นจะตกต่ำลง จนถึงเมื่อแต่งงานแล้วก็ต้องคิดเยอะๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชายต้องคิดเยอะๆว่า เมื่อแต่งงานแล้วเนี่ย ผู้หญิงที่เราได้มา เป็นคู่ครองนั้น ก็อาจจะมีคนหมายปองอยู่แล้ว จงพยายามทำตัวให้ดีกว่าผู้ชายหลายๆคน ที่มาจีบ ภรรยาของเราทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จัก ทั้งนี้เพื่อให้ภรรยารู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้ว ที่มาใช้ชีวิตคู่กับเรา และเพื่อให้ผู้ชายเหล่านั้นรู้สึกว่า เราสู้เขาไม่ได้ ควรแล้วที่ผู้ชายคนนี้ จะได้ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นคู่รักของเขา ถ้าอยู่กับเราอาจจะรู้ว่านรกมีจริง ตรงนี้ ภรรยาของเราจะรู้สึกภาคภูมิใจ ให้ความรักนับถือเคารพบูชา นี่เรียกว่า กลัวแฟนดูถูกกลัวลูกหลานลำบากเมื่อแต่งงานแล้ว อย่าให้ยากจน ถ้าจนแล้วลูกหลานลำบากจนมันเรียกจนติดลบ จนติดลบลงไปนะลูกหลายคนก็จนติดลบมาทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะต้องสร้างความกลัวเอาไว้ ด้วยการรักในลูกหลาน กลัวว่าไม่มีเงินบริจาคทำบุญทำกุศล เกิดเป็นคนแล้ว เก็บหอมรอมริบยามเขาทำบุญทำกุศลกัน เอาเงินนั้นไปทำบุญทำกุศล กลัวว่าแก่เฒ่าแล้วไม่มีเงินรักษาพยาบาลตนเดี๋ยวเราแก่แล้วจะไม่มีเงินรักษาพยาบาลตนเราจะไม่ใช้จ่ายสิ้นเปลือง กลัวว่าเมื่อตายแล้วคนอยู่ข้างหลังไม่มีสตังค์จัดงาน อันนี้เป็นความสำคัญตายแล้ว ถ้าเขาไม่มีสตังค์ในการจัดงานเรา เขาลำบากเราไม่ได้รับบุญกุศล มีทุกข์ไม่พ้นทุกข์มีสุขไม่สุขยิ่งขึ้นไป กลัวว่าถึงมรณภาพถึงมรณกาลแล้วไม่ไปสู่สวรรค์ คือต้องทำบุญทำกุศลและนึกถึงบุญกุศล สุดท้ายกลัวว่าจะไม่ได้เป็นพระอรหันต์ในอนาคต สิ่งต่างๆที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นเรื่องของการแก้วิกฤตชีวิต ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ท่านผู้ชมทั้งหลาย จงนำหลักการอันนี้ไปคิดวิเคราะห์แล้ว แก้วิกฤตชีวิตถ้าใครทำผิดพลาดไปก็กลับใจเสียเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะดีในฉับพลันทันที ขออำนวยพร ได้กล่าวต่อท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านผู้ชมทั้งหลายว่า วิกฤตชีวิตมีข้อคิด คราวนี้การแก้วิกฤตชีวิตในเส้นทางสายตรง อันเราเรียกว่าเป็นทางสายมรรค เราจะทำอย่างไร คนเราจะผ่านวิกฤตชีวิตได้นั้นต้องยึดมั่นใน มัชฌิมาปฏิปทา คือความ เสมอต้นเสมอปลาย คนเสมอต้นเสมอปลายที่จะไม่ประสบวิกฤตชีวิต ต้องเริ่มจาก วัยเด็ก และเมื่อเริ่มจากวัยเด็กแล้ว จงยึดมั่นให้สม่ำเสมอคือ รักการศึกษา ตั้งหน้าทำงาน บริหารทรัพย์สิน อย่าดื่มกินของมึนเมา ไม่เข้าสถานบันเทิง ไม่เหลืองในการจ่ายทรัพย์ อยู่กินกับครอบครัว ทำตัวให้ลูกหลานบูชา หมั่นบำเพ็ญทานศีลภาวนา นี่เป็นหลักการ เรียกว่าเป็นมัชฌิมาปฏิปทาซึ่งต้องทำอย่างสม่ำเสมอ รักการศึกษาในวัยไหนก็แล้วแต่ ต้องรักการศึกษา ทุกวัยต้องมีการศึกษา ศึกษาพื้นฐานของวิชาการ และศึกษาวิชาการอันจะเป็นส่วนเสริม ในวิชาชีพของเรา นั่นหมายความว่าเราต้องดูต้องอ่านสม่ำเสมอ ถามตัวเองว่า1วันอ่านหนังสือดีๆกี่หน้า1สัปดาห์เข้าห้องสมุดค้นคว้ากี่ครั้ง1เดือนจ่ายสตังค์ซื้อหนังสือดีๆกี่เล่ม คนรักการศึกษาจะพัฒนาตัวเองได้เร็ว ตั้งหน้าทำงาน เมื่อทำงานอะไรแล้วตั้งหน้าทำงาน ด้วยอิทธิบาท4ประการคือฉันทะ วิริยะจิตตวิมังสาคือรักในงานที่ตนเองทำ เพียรพยายามฝ่าฟันความยาก เอาใจใส่ ในงานที่ตนเองโดยไม่คิดหนีจาก และมันพิจารณา วิเคราะห์ความลำบากจนถึงความสำเร็จ และทุกคนจะประสบความสำเร็จ เรียกว่าตั้งหน้าทำงานบริหารทรัพย์สิน ก็คือกินใช้อย่างประหยัด และนำเงินนั้น ไปผลิดอกออกผลด้วยการลงทุนให้ได้ ไม่ดื่มกินของมึนเมาของมึนเมานี้ ก็อาจจะดื่มกินได้บ้าง แต่ว่า อย่าให้ขนาดมันมึนเมาถ้าเพื่องานสังคมอาตมาไม่ว่า แต่ดื่มกินอะไรแล้วขอให้รวยขอให้โก้ ดื่มแล้วจนดื่มแล้วกลุ้ม อย่าไปดื่มมัน ในวันพรุ่งนี้จะคุยต่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้เข้าใจถึงมัชฌิมาปฏิปทาของชีวิต ขออำนวยพร ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงมัชฌิมาปฏิปทา ที่จะต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในการแก้วิกฤตชีวิต ว่ารักการศึกษาตั้งหน้าทำงาน บริหารทรัพย์สินไม่ดื่มกินของมึนเมา ไม่เข้าสถานบันเทิง คือหมายความว่าคนเราเนี่ย ถ้าหลงสถานบันเทิงเริงรมเสียแต่เริ่มแรก ตั้งตัวไม่ได้ ถ้าตั้งตัวได้แล้ว เข้าสถานบันเทิงเริงรม ชีวิตของคนเหล่านั้นจะล้มเหลวเรียกว่าหลงเหลิง เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าเข้า เข้าแล้วอย่าติด นี่เรียกว่าไม่เข้าสถานบันเทิง ไม่เหลิงในการจ่ายทรัพย์ มีเงินมีทองแล้วอย่านึกว่ามันมาก เงินมันมากตอนนี้ มันอาจจะไม่มีในวันหน้า ดังนั้นจึงกล่าวเสมอว่า คำโบราณกล่าวไว้ว่าเก็บหอมรอมริบประการหนึ่ง กับท่านเตือนใจเอาไว้ว่ามีเงินเพลินจ่ายสบายจิต บทมีไม่คิดดูหลังหน้า ทำหน้าใหญ่ใจกว้างทางช้างมา พอหมดเงินงำหน้าอุราโรยแล้วท่านก็เตือนเอาว่าเงินมีหน้าสด เงินหมดหน้าแห้ง แต่มีคนเขากล่าวหนักไปกว่านั้นอีกเขาบอกมีเงินหน้าสด เงินหมด หน้าเป็นหมาอดน้ำข้าว เพราะฉะนั้นอย่าเหลิงในการจ่ายทรัพย์สิน อยู่กินกับครอบครัว หมายความว่ามีครอบครัวแล้ว รักลูกเมียให้อยู่ติดบ้าน รักลูกหลานให้อยู่ติดเรือน คนเราเกิดมาก็ต้องมีครอบครัวความสุขที่สุด ไม่ใช่กับเพื่อน เพื่อนที่ดีที่สุดคือครอบครัว รักลูกเมียให้อยู่ติดบ้าน อยากอยู่เย็นเย็นก็อยู่บ้าน รักลูกหลานให้อยู่ติดเรือน กลับมาบ้านเราแล้ว อยู่กับครอบครัว อย่างนี้มีความสุขเรียกว่าอยู่กินกับครอบครัว ทำตัวให้ลูกหลานบูชาคือสวดมนต์ไหว้พระ อย่าไปเสพติดของมึนเมา ถ้าแม้ว่าจะทำอะไรที่เลว อย่าให้ลูกหลานเห็นเดี๋ยวเขาจะไม่กราบไม่ไหว้ นี่เรียกว่าทำตัวให้ลูกหลานบูชามันบำเพ็ญทานศีลภาวนา เกิดเป็นคนในศาสนาได้ก็ตาม มีการบริจาคทานรักษาศีลภาวนาในทุกศาสนา ทุกคนต้องเคร่งครัดในทานศีลภาวนา ในศาสนาของตนของตน หากแม้ว่าท่านทั้งหลาย สามารถประพฤติและปฏิบัติอย่างมั่นคงและสม่ำเสมอ เป็นมัชฌิมาปฏิปทา คือไม่หย่อนในบางช่วง ไม่ตึงในบางขณะ ประพฤติบำเพ็ญเรื่อยไปอย่างนี้ถือว่าแก้วิกฤตชีวิต ในทุกกรณีทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ขออำนวยพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อกล่าวถึงมรรคแปดแล้ว เราก็ไปอ่านในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจ้า แสดงแก่ปัญจวัคคีย์ พออ่านในพระไตรปิฎกแล้ว เราก็จะรู้สึกว่ามรรคแปดเป็นเรื่องหนัก หนักสำหรับ วัยและวัน ในของแต่ละคน อาตมาภาพได้ศึกษามรรคแปด ตั้งแต่เป็นเณรเล็กๆอายุ11ขวบ มันหนัก เมื่อมันหนักแล้วเราก็ต้องจำมรรคแปด ของพระอริยบุคคล ตั้งแต่นั้นมาก็เลยรู้สึกหนัก ว่าเราต้องแบกมรรคแปดไปเพื่อการสอบ โตเป็นหนุ่มก็เป็นพระก็ต้องเทศน์ อันที่จริงมรรคแปดนี้ ในสำหรับเยาวชนกับ คนวัยกลางคนไม่เหมือนกัน หากจะวิเคราะห์มรรคแปดให้เป็นประโยชน์ สำหรับตัวเยาวชน พ่อแม่ที่จะสั่งสอน ครูบาอาจารย์ที่จะปลูกฝัง ก็อยากจะกล่าวถึงมรรคแปด มรรคแปดนั้นเริ่มจากสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ ท่องตัวหลักให้ได้ซะก่อน8ประการ ถ้าท่องตัวหลักได้แล้ว เราจะต้องเริ่ม บ่มเพาะมรรคแปดในตัวเราซึ่งเด็กๆต้องบ่มเพาะด้วยตนเอง พ่อแม่ต้องบ่มเพาะมรรคแปดในตัวลูก เพื่อจะให้เขาเติบโตมาในทางแห่งมรรคแปด ครูอาจารย์ต้องวางแผน ในการศึกษาในการเรียน ในการอบรมและวิถีชีวิตของนักเรียนในมรรคแปด ให้เหมาะสมแก่วัยไม่เช่นนั้นแล้ว เมื่อเราไปกล่าวถึงมรรคแปด ในระดับของอริยบุคคล เด็กจะหนักและจะเกิดความเบื่อหน่าย คราวนี้จะปลูกฝังอย่างไร ในตอนหน้าจะคุยถึงมรรคแปดคือทฤษฎีการปลูกฝังมรรคแปดในเยาวชน ขออำนวยพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้เกริ่นกล่าวถึงการปลูกฝังมรรคแปดในเยาวชน ซึ่งเยาวชนฟังแล้วจะต้องปลูกฝังบ่มเพาะด้วยตนเอง พ่อแม่จะต้องปลูกฝังในลูกหลาน ครูอาจารย์จะต้องปลูกฝังในลูกศิษย์ มรรคแปดนั้น จะปลูกฝังอย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายได้บ่มเพาะปลูกฝังดังนี้คือ ปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นและพึ่งพาตน ฝึกฝนการเป็นคนช่างคิดช่างทำ ฝึกพูดแต่คำน่ารักและเป็นประโยชน์ ฝึกไม่เป็นคนโฉดในการทำรายงาน การบ้าน และการสอบแบบทุจริต ดำรงชีวิตใน ระเบียบวินัย ศีลธรรมและกฎหมาย ขวนขวายแบบพึ่งพาตนเอง เคร่งในตารางเวลา ไม่ละวางในปณิธาน เคร่งในเวลาตารางและไม่ละวางในปณิธาน อันนี้คือมรรคแปดประการ ประการแรก สัมมาทิฏฐิปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตน เด็กๆทั้งหลาย จง มีความสำนึก ในสัมมาทิฏฐิว่า เราเกิดมาต้องพึ่งพาคนอื่น เมื่อเราพึ่งพาคนอื่นแล้วเราจะทำอย่างไร ต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนช่วยกิจการคนอื่นๆเสมอ เราเกี่ยวข้องกับใครก็ตามมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เรียกว่ามีคารวตาธรรม และช่วยเหลือกิจการคนอื่นเสมอในกำลังที่ตนเองกระทำแต่มีจิตมุ่งหมายว่าในวันข้างหน้า เราจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ วันนี้เราเป็นต้นกล้าเราพึ่งต้นแบบ วันข้างหน้าเราเป็นต้นแบบให้ต้นกล้าได้พึ่งพาอาศัย ถ้าปลูกฝังอย่างนี้ เรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิในเยาวชน พ่อแม่ครูอาจารย์ก็ควรจะสั่งสอน ลูกหลานลูกศิษย์ว่าการพึ่งพาคนอื่นนั้นจะต้องทำอย่างไร และต่อไปจะต้องพึ่งพาตนเอง อย่างนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ปลูกฝังทัศนคติในการพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตน ฝึกฝนเป็นคนช่างคิดช่างทำสัมมาสังกัปปะ หมายความว่าเด็กๆต้องเป็นคนช่างคิด ลองคิดดูว่าไอ้สิ่งที่เขาทำ เราจะทำอย่างไรให้ดีกว่านั้น ช่างทำคืออย่าไปพึ่งมือคนอื่น ปรึกษาได้แต่อย่าวานมือคนอื่นมาทำ พ่อแม่ครูอาจารย์ก็เหมือนกัน ลูกหลานเป็นคนช่างคิดอย่าห้ามความคิด ลูกหลานเริ่มลงมือกระทำอย่าไปช่วยกระทำเพียงแต่ว่านั่งเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษา เด็กโตขึ้นมาจะมีสัมมาสังกัปปะ คือเป็นคนช่างคิดช่างทำ ใครที่ช่วยลูกหลานทำการบ้านการฝีมือ ใครที่จ้างคนอื่นทำการบ้านการฝีมือ ครูบาอาจารย์ที่ปล่อยให้ลูกศิษย์ ให้ มีคนอื่นช่วยทำการบ้านการฝีมือโดยไม่พิสูจน์เขา แสดงว่าทำลายความเป็นคนช่างคิดช่างทำ เด็กเหล่านี้จะโตขึ้นมาแบบคนที่ ไม่สามารถพึ่งมันสมองสองมือของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะ จึงเป็นเรื่องสำคัญในการบ่มเพาะและการปลูกฝังขออำนวยพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพได้กล่าวถึง มรรคแปดในเยาวชนที่เด็ก เมื่อทราบแล้วควรจะบ่มเพาะ พ่อ